วิธีแก้ไขปัญหา ไอโฟน แจ้งเตือนตรวจพบของเหลวอยู่ในช่องต่อ Lightning หากคุณพบการแจ้งเตือนนี้ แสดงว่า ไอโฟน ของคุณตรวจพบของเหลวอยู่ใน ช่องเสียบชาร์จ หรือพอร์ต Lightning ที่สายชาร์จ หรือสาย Lightning หรือที่อุปกรณ์เสริมที่เราเพิ่งเสียบกับ ไอโฟน เพื่อความปลอดภัยของ ไอโฟน ของคุณ ชาวินขอแนะนำให้คุณรีบถอดสายชาร์จ หรืออุปกรณ์เสริมออกทันที และอย่าเพิ่งเสียบสายชาร์จหรืออุปกรณ์เสริม จนกว่าจะมั่นใจว่าอุปกรณ์ของคุณแห้งสนิทดีแล้ว จากนั้นให้คุณถือ ไอโฟน โดยให้รูชาร์จอยู่ด้านล่าง แล้วใช้นิ้วมือเคาะเบาๆบริเวณด้านบนเครื่อง และด้านหลังเครื่องใกล้ๆรูเสียบชาร์จ เพื่อทำการไล่น้ำออก เสร็จแล้วให้คุณวาง ไอโฟน ในที่แห้ง และอากาศถ่ายเทสะดวก อาจเปิดพัดลมช่วยเป่าห่างๆให้ลมพัดผ่าน ห้ามคุณเอาพัดลมมาจ่อใกล้ ไอโฟน เด็ดขาด ให้คุณเอาผ้าที่นุ่ม แห้งและสะอาด มาเช็ดเพื่อซับน้ำหรือความชื้นที่สายชาร์จ หรืออุปกรณ์เสริมให้แห้งแล้ววางผึ่งลมไว้ให้แห้งเช่นกัน ทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาที ก่อนที่คุณจะลองเสียบชาร์จใหม่ หากเสียบชาร์จแล้วยังพบการแจ้งเตือนตรวจพบของเหลวอยู่อีก ให้รีบถอดสายชาร์จหรืออุปกรณ์เสริมออกทันที แล้ววาง ไอโฟน และอุปกรณ์เสริม ผึ่งลมทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น แล้วลองเสียบชาร์จอีกครั้ง สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด หาก ไอโฟน แจ้งเตือนพบของเหลวอยู่ในช่องต่อ Lightning 1. ห้ามเป่าลมใส่รูชาร์จโดยตรง เนื่องจากจะยิ่งทำให้น้ำเข้าไปลึก และกระจายตัวเข้าไปในตัวเครื่องมากขึ้น 2. ห้ามเอาสิ่งแปลกปลอม เช่นสำลีพันก้าน กระดาษทิชชู่เศษผ้าแยงเข้าไปในรูชาร์จ เพราะอาจทำให้มีเศษเข้าไปอุดตันได้ 3. ห้ามใส่ ไอโฟน สายชาร์จหรืออุปกรณ์เสริม ลงไปในถุงข้าวสาร เนื่องจากฝุ่นข้าวหรือเศษข้าวสารอาจทำให้อุปกรณ์ของคุณเสียหายได้ 4. ห้ามนำ ไอโฟน หรืออุปกรณ์เสริมไปตากแดด เป่าหรืออบลมร้อนเด็ดขาด เนื่องจากจะทำให้อุปกรณ์ของคุณเสียหายได้ หากคุณทำการวางผึ่งลมไว้ข้ามวันแล้ว ยังพบการแจ้งเตือนพบของเหลวอยู่ในช่องต่อ Lightning อยู่ ให้คุณรีบติดต่อศูนย์บริการโดยด่วน เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกที หากไปที่ศูนย์บริการอย่าลืมนำเอาสายชาร์จและอุปกรณ์เสริมไปด้วย หากคุณชอบคลิปนี้ โปรดกดถูกใจกดแชร์ และกดติดตามชาวิน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปแนะนำวิธีแก้ปัญหา ไอโฟน ใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณครับ